สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ที่พามาเบิ่งซอยจุอีกแล้วมื้อนี้
มีผู้หา
อ้าอ้าเหนื่อยไหมเออเอาไปหั่นนี่กรอบหั่นบางๆนะกรอบเลยเดี๋ยวตวนแขวไอ้นะ
อย่าว่าจังซั่นนั่นสิต่ออันแก้วหลายๆขอสดๆเนาะแม่นบ่
ไหน เออเบ้
มันมันมันหลายไหมมึงไงแต่สดไหม
ย อืมสดมันก็ดูไม่สดจอ
บ่มีบ่ได้สดแก้วสิสดให้เบิ่งน่ะ
อืม
เนี่ยแต่ป่นยังสดเนาะสิเป็นหยังเนาะ
อืมถอดออกหมวกถอดออกเบ้อว่าน่ะเออนั่นละมันคือยังเขายิงกันอยู่เดี๋ยวนี้เด้
คิดสุดไหม
ใส่หมวกได้ดิไม่ดอกค่าไหม
อื้อหือสุดยอดแล้ว
พี่น้อง อืมบ่มีใบกระโดนไหมโอ้เดี๋ยวไส้อ่อนครับไส้ใส่อ่อนนี่มันขาดกับว่า
อื้อหือมุนมุนได้สิยังตัว
แม่เลาว่าให้มาเห็นนั่นพะนะครับ ผมแต่บ่รู้ว่าอีกอย่างหนึ่ง
ถามดูดินี่คำนี้มึงบอกเรื่องเลย
อืมกรอบพันยังเป็นตะแสบไม่ซอสจอยเห็นต้นไงผดเขียวละ
ไอ้ตัวบ่เฮ็ดอันลูกเต๋าให้
อืม
แม่เลาว่าให้มาอย่างนั้นจ้ะ
อ้าโอ้นั่นบอก
อ้าว
แม่น
เออ
มื้อนี้ขันเขาออกตั้งแต่เช้า
ได้มันได้เดียวได้
ได้แล้วเนาะ
จิมหาเที่ยวได้เด้อมัน
ได้ครับ
เอามื้อนี้ได้เดี๋ยวมื้อนี้
ขนาดไอ้ออกสิบโมงพวกตัวก็ออกสิบโมงกันไหม
ก็ไปสิบเอ็ด
ตัว
ปัดเถอะ
อืม
สิบเอ็ดเที่ยว
อืม
เลี่ยนการขนาดนี้พะเนี่ยสจมันนี่สิบเอ็ดเที่ยวมันนี่
ที่เป็นดนตรีเกี่ยวไอ้ท็อปอะ
มันมันสิบเอ็ดอยู่บ่มันบอกกับ
นอกไปลงจากคงเขียนมาอยู่
เออเออเออไอเอาไปลงทีของเที่ยวหนึ่ง
อืมสิบเที่ยวต้องเอา
เที่ยวที่สิบสองนี่น่ะนะไปลงทีของน่ะ
งานสิบเอ็ดเที่ยว
ที่เอ็ดเที่ยวโอ้ใส่วันเลย
อืม
หาถุงหาถุงมา
อืม
อ๋อตับหวานก็แก่แต่ว่าเออเหมือนเราได้ตับหวานนะ
อืมเอาเมียมาอยู่ในน้ำดำมา
นี่มันบ่
หมดแล้ว
ห้องกับแท่งกันบุละเทีย
หมดแล้วจ้า
อืม
ว่าตับบุละเครื่อง
เอาแล้ว
มีบ่ข้างใน
ไม่ถุงนั่นมีบ่
เพราะมีแต่เนื้อย่างตัวนี้ย่างเลยบ่
อืม
อย่างเฮากินนี่พอแล้ว
ละลายในปากเลยว่ะ
อืม
นี่ไหมตอนนี้ไม่เป็นจะแสบไหม
แม้แต่เราว่าสิมาหมักเอา
อ่าเฮ้ยเขาต้องปาดตามเงากันกับอืมปาดตามนี่เนี่ยปาดตามนี่เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถว เพราะว่า
แม่ง
แม่นเอาตามนี่นี่ตามนี่เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวแล้วเขาจะมาหั่นแบ่งที่หลัง
อื้อหือ
เออนี่ละบื้ออืมความสุขของมนุษย์โลก
อืมอืม
งัดกับคนนี่แหละ
ส่ำนั้นล่ะมีส่ำนั้น
ความสุขอยู่เมืองฟ้า มีแต่แดดกับฝน ความสุขคือเมืองอยู่เมืองคนมีแต่ซอยจุ
คนเราก็นี่ล่ะ
แก้ว หยัดพี่น้อง
ตายไปก็มีแต่เกาะฝาโลงกันนั่นล่ะผู้ใดก็ได้หากอบโกยหลายก็ได้
เฮ้ย ทำไง
ขนาดบ่มีผงชูรสยังแซ่บส่ำนี้นะ
อืม
ป๊าด
มันเป็นเพียอ่อนเด้ว่าน่ะอืม
อื้อหือ
จัดไปยังน้อยมึงจะบาดในหน้าป่านี่อืม
หือ
คำนี้เจ้าดังเลยเด้นี่
แม่นบ่
ตายพร้อม
เจ้ากาซ้ำ
ตายเขาไม่ได้กินตับเดี๋ยวก่อนมากินเนื้อเนี่ย
ก็ ก็บางๆเลยเหรอ
อืมตอนหนึ่งข้าอยู่เขียวตอนหนึ่งลงไปในข้อ
อืมไอ้หนอมันก็บางๆกว่านี้นะมัน โอ้โหที่คุณซีไปหนออันสองคุณซีเนาะ
ตาย โอ้
เป็นบางๆกันนะก็จะลงกินไปครับกันนะ
อืมว่าบ่
บ่อีกเหรอ
บางหน่อย
มันจะตายปะ
อืมมันมันคุ้มบ่พอ
อืม
กับโถมันยังกินหัวผมหอยเชอรี่อยู่บ้านผม
เปียง
ตลาดมันหยำบ่มันหยำบ่แหลกแล้วเพิ่นน่ะ
ตอนเนาะอัน
คั่นกันเนาะ
เอาไปใจไหล
ตับนี่เนาะมันละลายบ่ล่ะ
อืม
ไว้ไว้ก็ไปใจ
อืม
อ้าว
เสียงกรุบกรับกรุบกรับเลยพี่น้องสามสิบกิบอันนี้มั้ย
อันอันผงยูโรบ่ใส่แล้วมันแซ่บแล้ว
คันเทียหน้านี่ไหม
มันหวาน
ไปยัง
แม่ไปเฮ็ดดอกเจ้ามากินน้ำหมูเอาแม่ไปเฮ็ดเอง
มีไทยละเมาอะเนาะมันมือเรากินคนเดียวเนาะ
อันฟ้าก็ดีฟ้านึงไหนดีตุลากัน
อืม
เอาแต่หลายต้นไปใจ
อืม
เอาเอาอันนี้ให้ไปต้นแล้วเด้อ
เอาตอนนี้ไหม
กินเหล้ากันเด้อ
นั่งผมกินน้ำไหมเบียร์ไหม
เกียร์แบบ
ไม่ได้เฮ็ดเองไม่ได้เฮ็ดเองเอามา
ผมย่างเลย
เอาเฮ็ดเฮ็ดแก้มเลยสิลูก
อืม
เอาเอาตอนไหนเนี่ย
บ่มีเกียร์เนี่ย
ตัวตัวเนื้อใจ
เอา
เอาเนื้อในถุงอีกตัวหนึง
เดี๋ยว เอาใส่กัน เอานี่ห่อ
อื
ห่อเนี่ย
ม
อืม
เนื้อที่เป็นอันเนื้อเสียนั่นบ่
แม่นครับ
อืมห่อพันด้วยกัน
ผักชีต้นหอมไม่ถึง
เออ
วันผักกิริวห่อตับ
ตายว่ามันบ่
แม่
ตัวอันนี้
มีไปหาซื้อ
ง
อืม
เอ้ยผมดิ
ผมขี่รถเหมือนปะ
เอ้ยผมดิ
ผักอ่อน
พอบ่ไปอีกบ่
เพชรอะ
สดเอาบ่ดีติ
จิ้มมาบ่
ฮะ
พอจิ้ม
เอ้ยพูดเลย
เสียเด็กมัน
ไปอีกบ่
มันบอกแล้ว
บ่พอผมเอาเลย
ตัดต้องให้เบาไป
ว้าเกิดเป็นคนมากอะมีความสุขกับจังซี่ล่ะ
อีบอกขอดองไม่ได้บอกดอง
สุดยอดแล้ว
อ๋องัดเข้าไปอ้าปากเงี้ยนหนาขึ้นทั้งฟ้า
ก็ตอนไปกินแล้วนี่มันมันเหมือน
โอ้ขึ้นยามฟังลำ
นี่เห็ดคักเล่นหนอเอออ่าคือนะคะม้วนก็ให้มันดีค่าคอหันมันดี
อื ม อันนี้ว่าเป็นหนออันนี้เน่า
ใครตอนมีเค้กตายแล้วเพื่อได้เอาตีนม่านขวดคอไล่นั่นดิข้าหัน
เฮ้ยมันนั่งเลย
ไปนอนแล้วกินตับ
นั่ง เลย
ไม่กินเนื้อ
เอาเอาเนื้อเสียนี่บ่เนื้อเสีย
แม่นครับเนื้อเนื้อเกลือครับบ่ได้ใส่เกลือได้ไหมไม่เห็นเกลือ
ไม่เห็นยังไงเลยเนี่ยมันใส่ยังไงมันแซ่บ
โอ้ แซ่บผักเลย
เปรี้ยวหรือเอาโซดา
เอาช่วยอะไรมันสิ
เดี๋ยวน้ำนะ
อ่อนเดือดล็อกอ่อนเดือดล็อก
อืม
เออแซ่บกว่า
ไปกดเหล้าชนะแล้วอะมันมันไม่พอ
ไอ้แล้วนี่เอาหัวจะบาดเอา
ไม่แจกอย่างอีกว่าสองพัน
ยังไม่ดีเด้ มาป้าได้ฮะเนี่ย
ก็สองพัน
เมื่อไรเมื่อไรเถอะ
โอ้สมัครเลยวะเออเรานี่
เอาไปใส่ก็ประมาณไหม
เพิ่งเห็นนี่แหละ
พอ ใส่ผงพอบ่
เรานี่กินเพี้ยวก็แห้งแหละ
เพิ่งเห็นแก้วอันที่ได้หาโลบนั่นน่ะ
อืมอืมเมดถ้าเดียวกับเมด
เอาหางสีเนาะเอาไม่
กอบกอบเอา
ท้องเปลี่ยนหาคือแห้งแถว
โอ้ยเขาไม่หาแห้งตะเนาะ
เนื้อตอนนี้ละลายในปากเลยป่าเนี่ยนี่นี่
นี่บ่
เออนี่
แม่นอยู่
เขากินตอนนี้นะ
นี่กระไฟแช็กลงแปะได้ที่เสาอยู่นี่
อ๋อ ตัวผู้หญิงไงเราให้ผู้หญิงกินอันนั้น
อืมละลายในปากเลยนี่
สองคนเลย
มันจะมีไส้อ่อนด้วยนะ
ตัวเห็นหนาบ่บ่อยากไอ้โจบ่หันนี่บ่นี่
ไม่ เนาะอันพะยหนอ
ไม่ได้หั่นเหรอ
เอาอีก
อื้อหือ
ใส่เนื้อใส่เฉียงนะใส่แอบแอบเฉียง
คุณครับ
อันได้เฉียงไหมเอาออกกันเฉียงเอาออกผ้าเครื่องให้ยายบาทเนี่ยกรอบเอาซอยซอยเครื่องให้แม่
ยัง
เนื้อสิไปย่างแม่เห็นต้นมันไงปานมาเสียมาโคงมาค้างเอา
อืม มา
มันถ้าได้สุกเราก็เอาใส่มันอันอันเครื่องผ้าเครื่องไหมลูก
เอา
หยาบดิมันสุกมันใช่
ไม่ได้ไม่ทันเหี่ยง
สุกแล้วบ่เนี่ย
อืม
บ้าจริง
อันนี้มินเดียมโพดเนี่ย
อันนี้เขาเอินเดือนล้อมดาวนี่เห็นปากกาบ้าวข่าวเห็น
อื ม
เขาคือบ่อนน่ะมันเบิร์นไหมเบิร์นเบิร์น
แต่เด็กก็ทำเนี่ยเนาะ
นั่นเพิ่ง
มีดบ่ค่อยเข้าปานใดว่ะเบิ่งจากท่าแล้ว
ผลแล้วก็จะบอกไว้มัน มันอันจะเสียห้องไห้เนาะ
จอยจอยเอาไปไว้พุ่นนะจอย
หยัง
มันนี่ปิว
เอาใส่ถุงกางเกงนะ
มันบ่มีสิบลนแถแต่มือถือยังลน
ก็สิฟันไงเขาเขาห้องฟิตนะ
เบิ่งเห็นอยู่ขานี่บ่แม่นหยังนี่ไปตัดหญ้าอยู่เฮียนมัน
อืม
หยังก็สิบ่มีสิบเลยนะ
นี่บ่
โอ้ยคนมันบ่ตกใจสิ
จักหรอแต่มือถือยังลน
มีซักให้เขาเจ้าซักผ้าได้บ่
ได้อีดีน่ะลืมเนาะ
อันนี้เออผมใส่ชอบที่ว่าโอ้ยว่าใส่โจ้ไม่ใส่ใส่ชื่อเราต้องใส่เกียร์ใส่น้ำปลา
น้องพรมาแล้ว
นิดหน่อย เอาลองสูบะมี่เดี๋ยวนี้
เอาเอาลงใส่ปากเอาลงใส่ปากแล้วมั้ง
เฮ้ย
โอ้ย
มึงมึงเห็น
ไม่เห็น อันนี้ก็สลอสลอเขาบอกให้ตั้งแต่เฮ็ดเบิด
มึง บอกเนี่ยเอาจำที่นี่แล้วก็เอาเพียวๆตะตะเพียอืมเออเอาเส้นนี้
ก็ ก็จะได้คลิปเด็ดแต่เด้อเนี่ยเพิ่นว่านั่นน่ะ
อืมต้องเส้นนี้
ใส่ชุดรถได้ใส่มา
อืม
เจ้าอย่าลืมนะถ้าข่อยทำได้ได้สิตอนนี้เดือนเป็นแสนมาเนี่ย
นั่นละ โอ้ร้อนนี่อย่าไปจุ่มอีกนี่นะเอาเพียวๆเอาไหมเอาไหม
เออเอาเตี้ยเอา อืมเพิ่นว่าอยู่นะเอาเอามามา
อืม
เอามาไหมเอามาไหม
อืมเดี๋ยว
นะว่าอัน
เออเนี่ยเนี่ยนะ
อืมเนาะไอ้เนาะ
เอาคือแอมตัวย่างไปเลยตัวย่างเองเลยแอมไหมอยากจะชุด
เอาลงใส่นี่ อืม ให้มันโยนลง
เอาแบบไหนอ๋อเนี่ย
รถดินี่ กินได้ว่าชุดรถ
ให้ถือแต่เนื้อเออ
เอาตัวไปใส่ไฟพอ
ห้ามจุ่ม
อันนี้มันตรงลงอีกแล้ว
โอเคเอา
ยังไม่ได้ย่างโดนนี่ลูก
เออ ว่าจะถือแต่เนื้ออย่าถือมือคน
เอาบัดนี้ เอาเลยเดียนบ่
อืมเออ
ไฟแห้งแหละมันยังย่างแซมเนื้อ
เนาะไอ้เนาะ ไปยี่เนาะ
ขันมีมันมันยังบ่แซ่บ
อืม
นี่ตาเขาจอบัง
อืม
อือหือ
อยากพอบีเป็ดเด้วะจังซี่บีเป็ดเด้หันจีรอดเลยเหรอ
ครับ
มึงบ่หาแต่เอาบีแล้วทำเป็นเอาขี่มันไหลเอามากินกันแย่กินเราเอาไม่มาได้ขี่เป็ดเอาไม่กินคือเก่า
บีเป็ด โอ้
เวลาไทยไทยลงขีด
ประเภทเป็ดนี่
มีเบียร์มันขมหวานดิมีเบียร์
กินได้หมดไก่ก็กินได้หมด
ย่าง
ลาบผ้าไหมเฮือนผ้าของไทยไหม
แก้วหัวแก้วหัวเอ่อโอ้น้ำชาจังไดมาจิตจาดดีแต่ว่าน้ำชาไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
สองเปลี่ยนหากินเพี้ยวหันเกือบสมัครวะแห้งคัก
มันเป็นใหม่ๆเนาะต้องเป็นหาเนาะ
มันแห้งบักคักเลย กินลี่ยังบ่ปานนี้
เดี๋ยว แม่นอยู่อัน
เสียบบ่ละสิ
อืมดอกข้าไหม
หอมมันต้องอ่อนกว่านี้นะกลับไปคู่
แกงหมดแล้วครับ
เอาแม่วีก็ว่าสิ
กำลังนั่น
หมดแล้วหมดแล้ว
มาคือบ่มา
เดี๋ยวพอจะเก็บไปถ่ายนี่อยู่
หมดหมดแล้ว
หน้านี่
น้องมันช่อว่าดีๆนะ
ดูเนื้อ
แมนชอน้องฮอน่ะ
เนื้อปานตับวะ
แมนแซ่บครับ
อืมเนื้อ
สดเอาแก้วสดเอาเสียบครับ
เอากอบกินเบียร์สิ
ครับ
แม
หนึ่งกว่าหนึ่งเนาะหืมใครแค่เนี่ย
ว ผู้สาวเห็นอีกด้วยวันนี้
ว่าว่าเหงามุ่งจังดอก
เออ
อืม
หั่นก็พันเหมือนเดิมห้องเหมือนเดิม เนี่ยตรงๆสิแซ่บดีวะเอออุ้ยเนื้อตอนนี้แซ่บ
เอฟซีอัน ต้องจับจับนี่ตาเอาที่หานี่เป็นแสน
หั่นหมดเลยหั่นจังสิ เราจังหั่นยาวเสียเดียว
ตัดสินตัดสิน
เออตัดเส้นเออตัดเส้น
อื
นั่นแหละ
มมันนี่หวงที่บัดนี้บ่
เวลาหั่นเนื้อเนี่ยเออเราต้องหั่นให้มันเป็นตามลายยาว
หวง
แล้วก็ตัดอืมมันถึงจะอร่อย
อืม
บางคนหั่นบ่เป็นก็บ่แซ่บเด้เนื้อ
แม่นอยู่เดี๋ยวเบิ่งกันน่ะล่ะเดี๋ยวเบิ่งน่ะ
ญี่ปุ่นของพิถีพิถันครับตัวญี่ปุ่นนะ
นี่นะ โอ้
เฮาท่านเดี๋ยวเอาบีลงเส้นเจียวดิว่าหั่นนะ
ได้แล้วไอ้
ใช่แล้ว
เออข้าจะมักย่อง
อืม
ตอนนี้ตอนละเจ็ดแปดพันอยู่นี่
อืม
คันแม่นอยู่ญี่ปุ่นเนาะ
เนี่ยเนี่ย
กรอบคัก
เนื้อเนื้องัวโกเบมันบ่ได้จุดอกมันแพง
โกเบวากิวอย่างเนี้ย
อืม
อันนี้ค่อยดอกแต่เข้าบายเบิ่งกับผมจักดอกสิค่อยดอกเนี่ยเนี่ย
อื ม
อืม
ต้นเด้
อาบน้ำอยู่นี่ไปเอิ้นให้หมดก่อนอืมซ่าๆรวดเดี๋ยวดึกให้มึง
อืม
แค่ตับสองตอนหวานบ่ครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
สดเนาะ
มันจะสดมันแซ่บมันหวานเลยอืม
คันมันเนื้อร้านพะเนี่ยนี่บ่ผิดหวังหรอก
เอาสุก็มาลาบกินนะลาบไปขวามจังน้อยแน่
เอ๊ะ
อืมเนื้อลาบนั่นเนื้อลาบ
เดี๋ยว
ก็สิไม่กินสิมึงยิ่งจะได้กินหยังแต่เบิดหอดคำหนึ่งยัง
โอ้
หืม
บ่ได้กินบ่ทุกคน
ไม่ยังก็กินย่างตัวเนาะ
เออ
เอาจะบ่ได้กินลาบฟักฟักก็เราเฮ็ดลาบเฮ็ดลาบสีได้ขวสุกแหม
แม่นไปโจบแบบนี้กับเขียงแม่นไปโจ
ซุซุมผู้หญิงก็กินอันนั่นเด้
วันนี้จังอันจังขวมันละจังมาแสบหมูดิบอีกหมูสุกอีกก็จะแตกดิบมาแล้วอีกเอาไปมาบ่ได้จะได้กินดิบน้ำอีก
อืม
อืมออกช่องนี้อย่าเว้าจมหลาย
อืม เอา
เย้ยอันคักที่ดอกกูว่าเรายากดี
ตำนายเนาะ
เออ
เอ๊ะ
สร้างทำไมปะ
โอ้
เอ้ย
อืม
ตะวันดิซ้ำซ้ำว่าเขาเกิดเป็นสิงโตที่ศาสตร์ที่แล้วนะ
ครับงามอยู่
สดให้พี่น้องมึงจะบายกันหรอก
อื้อหือ
ติดซ้อนเลยพี่น้องมันสดหลายมึงปะนะไม่
แซ่บครับกรอบอืม
เสียงหยำปุดๆเลยว่ะบ่มีใบประกันหูเตะเอ้ยใบใบบักเบอร์
ไปเนี่ยนั่นแหละในถุงอะ
เบอร์ บักเบอร์วะ
นั่นแหละบัดนี้พากันกินนั่น
ทางสบายเนาะ ทางเด็กแก้วใบเบอร์
กินนั่นดิบกับเราหมดแล้ววันนี้
ไม่หูเจ
จังโง่หาปันข่อยกี้วันนี้บ่มีอะไร
ใบบักเบอร์มีบ่ต้นบักเบอร์อยู่เนี่ย
ไปหูมันขม
สิหาบักเบอร์เออบักเบอร์อยู่บ้านน้องปิงก็มีเนาะ
ไปหูตัวนี้
แม่นบักเบอร์ปะ
บ่เอาเบอร์มันอยู่ใบ
มาหัวก็ได้จักหน่อยมึงบาง
มันก็นี่
เครื่องซ่า
ซุป ซุปมันยิ่งว่างแผนไว้เหรอเด้ทำตาว่าสิมากินเนื้อเขาได้บ่ของเพิ่นน่ะ
เอามา
เอาต้นงานไม่กินแต่ต้น
นี่เบียร์
ไอ้น้าเบียร์แม่ซื้อมาให้เนี่ยไปยังอีก มาแม่วิตามินบ่เนื้อวิตามินแล้วมาเองย่างเนื้อขัวกัน
บอกว่าหันคือจ้ากันสุดยอดทีเดียว
นี่บ่ให้กินมื้อนี้สิไปออมมื้ออื่นนี่สิแกงแต่หน่อไม้ส้มบ่เนื้อเสียดนะ
อืมหันสิหันเลยเบอร์
นี่นะ
เนี่ยเอาเอามาแม่สิหั่นไปให้ไปกินให้อะไร
แม่ง
หั่นลาบไหมไปลาบไหมขัวกินกับข้าวเลยเนาะให้ผู้หญิงกินนี่หยังบ่ได้กิน
นั่นมันย่างอยู่
แก้วแตกว่ะโจเปลี่ยนแก้วไหมให้นะ
บักหวานนี่
เอามาเอามีมีไหมแม่ก็
อู้หอมแต่ว่าใบมะกรูดไหม
มีไหมแม่กลับเอามาบ่มันบ่นั่นติบ่บ่บ่เข้าติก็
ผมอยู่ผมอยู่
เอ้ยแม่อยู่ไปไสบัดนี้หาย
เนื้อคักเลย
ที่แม่จะลาบสู้กิน
เอ้าจ้อยไปไหนล่ะ
ไปย่างเนื้อแต่บ่มีแนวกินจักคนแม่อันอยู่นี่อันอันมีแต่หมู่นี่มาซัวสิแล้วอั่นเลี้ยงยังแต่เขียงบ่ตัวบ่ได้กินซ้ำบ่เหมือนเหมือนหรอกกลับขึ้นมาบ่มีกินแม่สิลาบ
อืม นี่นี่นี่เนื้อล่ำนี่เนื้อล่ำ
แม่สิลาบให้บ่คือเอาจะกินเอาลาบแบบนี้สิลาบสุกไหม
เพชรอันนี้วะ
ใส่เชียงในไปยังจังเม็ด
หืมอืม
อื้อขาอ่อน
มาถามเครื่องในกับสิงโตละ
ไอ้น้อยเดินเนาะ
อืม แต่มันขานกวางมันก็กินเครื่องในกวางนี่นะ
อืม เขาบอกเติมเขาบอกไม่กินข้าวเลย
มันเป็นหยังวะ
ยาล้างตาเสียเขา
เฮ้ยลองเกี่ยวของ
อืม
น้ำมันเศร้าเลย
ไงมันน่ะ
น้ำมันเศร้าเดี๋ยวว่าได้เสียงงัดออกนี่
เย้
เอาดิล่ะ
ดอกไฟบานน่ะ
แต่มันช่วงเขาช่วงช่วงเขากอมันกันเลยอีหลี
เดินไปบัน
กินยังแห้ง
บอกพาได้
อืม
ซื้อสองทุ่มซื้อสองนิดนึงเนี่ย
เออตำหุ้งมาอยู่
ซื้อเว้นลาเขาแล้ว
ตำหุ้งเลย
ตำหูเมแดงปิดร้านแล้วเลยไม่ได้ซื้อ เออแม่นตลอด
เอาบ่คือบ่พากันมากินเนื้อคือไปกินข้าวพันกัน
เขา
แล้วเด็กหน่อยเด็กดากไปใส่หมดเอาไป
เที่ยงเหรอจ้า
สดเลยน้ำจิ้มแซ่บๆ
เอาแม่อยู่กันนั่นมาแต่
โอ้ย
อย่าทำให้กินน้ำกันปลอมๆกันนะเลย
วันนี้
แห้งแห้งเอามีดมาอีกจักดวงนะ
บ่เป็นม้าม้าแนวกินกับหมดพอดีเบิ่งช่วง
อืม
หมดแล้วเลยเบิ่ง
ว่าต้องลาบไว้มันจังได้กิน
เอากินแล้วไปเอาไว้กันกินนักเสีย
เออ
ก็หมดแล้วเนาะภาษาว่ากินเหรียญซื้อๆนี่
เออหั่นหั่นอันนี้ใส่ใส่นี่เกี๊ยวอีกหอมปี
ขันสิมาเห็นแล้วนี่ม่วนไปอันนี้ยังก่อนไปหาอันอย่างคนเกี่ยวของไม่เขาเสียไรหนีแหละมูจะมาซอยกินตัวมูขึ้นอย่างนั้นน้ำมาเหมือนแล้ว
มันก็ลูกหมาเจ้าดิตบ.